มากินส้มตำหางหมูอบกับผักสดๆ รอบสวนกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการอบหางหมูก่อนเลย ไป มา เดี๋ยวเรามาอบกันเลยครับผม นี่เลย ดึงออกมานี่มา เอาหางหมูใส่ลงไปเลยครับทุกคน มีหม้อแบบนี้สะดวกสบายนะครับ ทำอะไรก็ง่าย ไม่ต้องไปก่อไฟให้มันยุ่งยากนะครับ ตัวนี้นะครับ แถมยังมีรับประกัน 1 ปีนะครับผม อ่ะ ตั้งเวลาไปเลย 30 นาที อุณหภูมิอยู่ที่ 180 องศา นี่ครับ แค่นี้ก็รอให้หางหมูของเราสุกนะครับ หลังจากที่ผ่านไป 30 นาทีแล้วเห็นไหมครับ โอ้ย ดู ทุกคนน่ากินมาก มา จัดใส่จานเลย โอ้โห เดือดโซะๆ เลยทุกคน โอ้ย นี่ โอ้โห ฟูดีมากทุกคน ส้มตำกับยอดผักกระถินอ่อน โอ้ย น่ากินมากทุกคน ลองไปทำกันดูนะครับ หางหมูอบ อื้อหือ อื้อหือ กระเทียม แต่ยังร้อนอยู่เลย อื้อหือ ฟังเสียง อื้อหือ กรอบมาก อื้อหือ ส้มตำกับยอดบวบ โอ้ย เข้ากันมาก อื้อหือ ทุกคน อื้อหือ มา อื้อหือ กรอบมาก อื้อหือ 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 สำหรับหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้นะครับ สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบหมู อบไก่ อบขนมปังนะครับ อบปลา หรือว่าจะเป็นการอุ่นอาหารนะครับ สะดวกง่ายนะครับ ต่อการทำอาหารมากเลยนะครับผม อันนี้นะครับ มีประกันให้ 1 ปีนะครับ ถ้าเสียมีปัญหานะครับ ตัวนี้นะครับ ทางบริษัทสามารถจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับผม ส่งเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับผม เยี่ยม